Honda czi คันนี้นะครับ ติดรหัส เจ็ด ติดโดยที่ไม่ต้องเช็ครหัสเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดขึ้นปกตินะครับ ติด สอง วินะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีหลายรหัสก็จะวนไปนะครับ อันนี้มีรหัส เจ็ด อย่างเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบเพราะว่า ตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันหักไปนะครับ ปลั๊กมันหักนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เบื้องต้นก็แบบนี้แหละครับคุณผู้ชม ก็คือถอดออกให้หมดเลยหัว ที่มันคายตรงนี้เศษหักแล้วก็เศษด้านในนี่ผมก็ใช้ไขควง เล็กนะครับ แงะออกให้หมดแล้วก็ดึงออกมา เศษซากก็จะประมาณนี้ครับผมมันหักหมดละ คือใช้การไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต่อ สายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับขั้วส่วนขั้วก็ นี่นะครับเส้นสีเหลืองก็คือเป็นขั้วบวกขั้วบวกก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มาหาปลั๊ก ดี แอล ซี จะเป็นสีแดงๆรุ่น czi จะอยู่ บริเวณนี้เนาะอันนี้ผม แฟริ่งชิ้นชิ้นนี้มันไม่มีนะครับไม่รู้ว่าถ้ามีมันจะได้ถอดหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ว่าปกติมันจะเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้ ส่วนอันนี้มันไม่มีเนาะก็ ก้มเข้าไปก็ดึงออกมาได้นะครับจะอยู่ด้านบนนี้ เราก็จะใช้ เสียบเข้าไปเส้น สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปแบบนี้อันนี้ผมใช้ลวดนะจะงอง่ายหน่อย ลวดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนำไฟฟ้าได้ก็ใช้ได้นะเราเปิดสวิตช์กุญแจกันครับ ประมาณนี้ครับผม ห้าหกเจ็ด ติดรหัสเจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับถ้าเจ็ด เจ็ดไปเรื่อยแบบนี้คือมีรหัสเดียวนะถ้ามีหลายรหัสก็อาจจะกระพริบเจ็ดแล้วก็กระพริบสิบสองกระพริบ ยี่สิบเอ็ดก็แล้วแต่นะครับอันนี้รหัสเจ็ดก็คือ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องที่มันหักตรงนั้นนะครับเราก็จะลบรหัสแล้วรีเซ็ตกล่องนะครับดูว่ามันจะ หายหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เราจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ถอด มองมี ถอดปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราไปดูผลงานกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า กระพริบ กระพริบทีนะครับเหมือนกระพริบรหัสเจ็ดเลย แต่ว่ามันกระพริบไม่หยุดนะครับ อ่าแบบนี้ก็คือโอเคละ ลบสำเร็จแล้วนะครับ ก็ปิดสวิตช์กุญแจก่อนคราวนี้เราไป รีเซ็ตกล่องกันนะครับ วิธีการรีเซ็ตกล่องนะครับก็คือ ถ้าปกติก็จะเป็นถอดปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้มันไม่มีปลั๊กแล้วเนาะมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็เสียบ ลวดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่มีลวดก็ปอกสายไฟแล้วก็ต่อกันก็ได้นะครับ เอาเป็นสายไฟก็ได้ปกติก็จะเป็นปลั๊กก็จะมีรูให้เสียบอยู่แล้ว โอเคเราก็เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ อ่ะเปิดละ แล้วก็ถอดออกนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียบกลับเข้าไปนะครับ เราไปดู ที่หน้าจอนะครับว่ามันจะ กระพริบเร็วๆหรือเปล่านะ อ่ากระพริบเร็วนะครับ มันจะมีกระพริบเร็วแล้วก็กระพริบช้านะครับ ประมาณนี้ก็คือถือว่าเร็วนะครับ ก็คือถ้ากระพริบไม่จุดแบบนี้ก็คือว่าโอเครีเซ็ตสำเร็จแล้วนะปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเสียบ อันนี้เข้ามาเดิมนะครับ ก็จะเสียบให้ตรงขั้วนะ ปกติมันจะมีบังคับปลั๊กมันก็จะเสียบบังคับ แต่ว่าอันนี้เราก็จำเอา เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ประมาณนี้ เราก็จะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยผมเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้ว ก็ ไปเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ ว่ามันจะยังขึ้นรหัส อันนี้อย่าลืมถอดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ติดค้างสองวิปกตินะครับ ไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะ ปกติก็ เรียกว่าขึ้นนะครับ แม้จะไม่เสียบโค้ดก็ขึ้น ก็เพราะว่ามันปลั๊กมันหักนะฮะ ก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว